สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมรายการสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์สปคห้านะคะวันนี้ทางสวทภูเก็ตค่ะได้รับเกียรติจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตท่านเรวัติอารีรอบจะมาพูดคุยให้เรารับทราบถึงบทบาทภารกิจของนายกอบจในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นหนึ่งพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมีการแพร่ระบาดอย่างหนักรวมไปถึงแนวทางที่จะเปิดจังหวัดเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทยตามแผนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์สวัสดีค่ะท่านนายกคะ ค่ะตอนนี้นะคะคงจะต้องติดตามสถานการณ์ของการเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวซึ่งพอมาณจุดนี้แล้วบทบาทภารกิจหลักของนายกอบจในการบรรเทาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในสถานการณ์โควิดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเป็นยังไงบ้างคะท่านนายก
ครับขอบคุณมากครับเป็นคำถามที่ยอดฮิตสำหรับผู้สื่อข่าวและพี่น้องประชาชนทั่วไปก็
ค่ะ
องค์การบริหารจังหวัดส่วนจังหวัดของเรานั้นทำอะไรได้บ้างและทำอะไรไม่ได้นะครับ วันนี้เองต้องยอมรับว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยสามารถ จัดซื้อถุงอุปโภคบริโภค ให้กับท้องถิ่น ท้องถิ่นนั้นหมายความว่าพี่น้องประชาชนนั้นอยู่อบตไหนก็สามารถไปลงชื่ออบตนั้นหรือไปอยู่เทศบาลไหนก็ไปลงชื่อในเทศบาลนั้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางท้องถิ่นต่างๆก็รวบรวม รายชื่อของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งจังหวัดภูเก็ตสามอำเภอสิบเจ็ดตำบล ส่งกลับมาให้ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็มีหน้าที่ประชุมคณะกรรมการการช่วยเหลือ ซึ่งประกอบด้วยฝ่ายการเมืองก็ผมเป็น ประธานนะครับแล้วก็มี ฝ่ายข้าราชการก็มีปลัดรองปลัดผอ.กองผอ.สำนัก แล้วก็ยังมีคณะกรรมการจากสาธารณสุขจังหวัดมีทั้งป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนปภ.เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ในเมื่อประชุมเสร็จเราก็มาดูรายชื่อ ตามที่ท้องถิ่นเสนอมา ส่วนใหญ่เราตัดออกน้อยมากครับ อย่างแต่ละท้องถิ่นเสนอมา ห้าพันแปดร้อย ชุด ห้าพันแปดร้อย รายเนี่ยเราก็จัดให้ไป ห้าพันแปดร้อย รายหรือตัดบ้างที่มีชื่อซ้ำซ้อน ที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันบ้านหลังเดียวกันแค่นั้นเอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่สามารถเอาถุงอุปโภคบริโภคนี้ไปมอบให้ประชาชนได้ ต้องผ่านท้องถิ่นเท่านั้นนี่เป็นประเด็นแรกที่จะเล่าให้พี่น้องประชาชนฟัง แล้วก็ เมื่อวันที่ห้า วันเสาร์ที่ผ่านมา ก็เป็นสิ่งที่ฮือฮาในจังหวัดภูเก็ตและฮือฮาทั่วทั้งประเทศ เกี่ยวกับเรื่องของ สินค้าอุปโภคบริโภคที่มีราคาถูกที่สุดในประเทศไทย ไข่ฟองละบาท น้ำมันขวดละสิบห้าบาท ข้าวกิโลละแปดบาท นั่นหมายความว่าทั้งชุดเนี่ยครับมูลค่าเจ็ดสิบบาท เราก็จัดส่งไปยังตามพื้นที่ต่างๆยี่สิบสี่จุด จุดละประมาณหกร้อยชุดนะครับ รวมแล้วทั้งหลายทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชุดนะครับประกอบด้วยข้าว หนึ่งหมื่นห้าพัน ถุง น้ำมัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ขวด แล้วก็ไข่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน ฟองแล้วก็จับแยกกันเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถุงนะครับไข่นั้นจะได้รับอยู่สิบห้าฟองนะครับเท่ากับสิบห้าบาท น้ำมันพืชขวดละสิบห้าเป็นสามสิบ ข้าวห้ากิโลกิโลละแปดบาทก็สี่สิบถุงละ เจ็ดสิบบาท ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้เข้ามาเข้าคิว บาง พื้นที่ก็เปิดกันไม่ถึงสี่สิบนาที บางพื้นที่ก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็หมดแล้วนะครับ ก็ต้องยอมรับน้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ของพี่น้องประชาชน เกี่ยวกับเรื่องของถุงอุปโภคบริโภคราคาถูกนั้น ไม่ทั่วถึง เพราะว่าเรามีพันธมิตร ที่ช่วยให้ได้เกิด สินค้าราคาถูกนั้น ก็มีอยู่สามบริษัทใหญ่ๆนะครับบริษัทขายข้าวขายน้ำมันและ ฟาร์ม ไข่ไก่นะครับเที่ยวนี้ต้องยอมรับว่าเขาช่วยได้แค่นี้ ผมเองก็ไม่สามารถที่จะไปได้มากกว่านี้นะครับแต่วันนี้เองถ้าผู้สื่อข่าวผู้ที่ติดตามในรายการ สี่แยก
ข่าวกรมประชาสัมพันธ์
ข่าวประชาสัมพันธ์เนี่ยครับท่านก็มีบริษัทไหนที่เห็นว่ามีความสำคัญอยากจะมาร่วม กับเราเป็นพันธมิตรด้วยกัน ขายไข่ขายข้าวขายน้ำมันราคาพิเศษนั้นผมเปิดโอกาสครับแล้วก็ยินดีด้วยทำว่าท่านเสนอ มาที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ผมเองก็ ยินดีที่จะเป็นสะพาน เชื่อมระหว่างความต้องการของพี่น้องประชาชน กับ บริษัทของท่านที่มีทั้งข้าวไข่น้ำมันนะครับแต่ไม่จำเป็นต้องบริษัทเดียวกันทำสามอย่าง สมมุติว่าทาง นายนายกเนี่ยทำข้าวก็มาดีลกับผมนายขอทำไข่ก็มาดีลกัน นายคอก็ทำเรื่องน้ำมันก็มาพูดคุยกันแล้วจัดให้ลงล็อกว่าจะได้ประมาณกี่ถุง กี่ครัวเรือนเท่านั้นเองครับ
ตรงจุดนี้เนี่ยเท่าที่ฟังก็คือบทบาทภารกิจที่ทางอบจหรือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นตัวแม่หรือตัวพี่กับน้องๆ ท้องถิ่นอื่นๆที่เป็นน้องๆอะนะคะเราก็ดูแลในเรื่องของถุงยังชีพไปที่จะสามารถแจกจ่ายได้ในส่วนของโครงการเมื่อวันที่ห้าที่ท่านนายกพูดว่าในเครื่องอุปโภคบริโภคราคาพิเศษเจ็ดสิบบาทนั้นเป็นเรื่องของส่วนตัวที่เราดึงพันธมิตรมาเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับผมเองก็ได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชน ว่า ผมเองจะช่วยดูแล ผู้ที่ได้รับผลกระทบ รายได้จากโควิดนี้จะหาไข่หาน้ำมันหาข้าวมาให้นะครับ ผมเองก็ กราบขอบพระคุณบริษัทห้างร้านต่างๆทั้งสามบริษัทนะครับที่ได้เห็นความสำคัญในเรื่องนี้นะครับแต่ทีนี้ต้องยอมรับว่าในแต่ละจุดเนี่ยเราการจัดการกระจายสินค้าแตกต่างกันนะครับ มีบางพื้นที่ก็ในที่ประชุมคุยกับผมว่าเราจะกระจายด้วยรถสามล้อ ด้วยรถกระบะ ผมก็คิดว่าก็ดีแต่ว่า นั่นหมายความว่าช้า ผมเองก็เปิดโอกาส ยี่สิบสี่ จุดเนี่ยสองจุดไปด้วยรถซาเล้งรถกระบะหรือรถตุ๊กๆแต่อีกยี่สิบสองจุดนั้น จำหน่ายตามจุดต่างๆก็ทำให้พี่น้องประชาชน ก็ ผิดหวัง ครับแล้วก็ ไม่ทั่วถึงนี้น้อมรับเลยนะครับก็ต้องกราบขอโทษพี่น้องประชาชนนะครับกราบขออภัยและรับคำติชมจากท่านแล้วก็เที่ยวหน้าเนี่ยเราก็อาจจะไม่เปิดโอกาสอย่างนี้เราก็จะเอารถเนี่ยลงไปขายในพื้นที่เลยนะครับถ้าผู้ใครผู้ใดต้องการเนี่ยก็หมายถึงว่า ก็ให้ให้ยืนรอซื้อไปเลยผมคิดว่าอย่างนี้เนี่ยก็เราเข้าถึงพี่น้องประชาชนแล้วก็ไปได้ทุกซอกทุกมุมด้วยนะครับส่วนบางท่านเนี่ยก็เขา
ยืนรอซื้อกันได้เลย
ไม่ได้ผลกระทบเขาก็ไม่ต้องออกมาซื้อก็แบ่งปันให้คนอื่นซึ่งด้อยโอกาสกว่าออกมาซื้อเพราะจะดูแลคนทั้ง สี่แสนกว่าคนนั้นผมก็ต้องยอมรับน้อมรับว่าผมทำไม่ได้นะครับ ก็เที่ยวหน้านี้จะคิดการกระจายสินค้าจะต้องกระจายอย่างนี้ครับครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบในขณะนี้และยังได้รับการช่วยเหลือไม่ทั่วถึงมีความยินดีไว้ล่วงหน้าว่าโอกาสข้างหน้าจะมีการประสานพันธมิตรหรือคู่ค้าอื่นที่สามารถตอบโจทย์กับเราได้ในเรื่องนี้เข้ามาเพื่อที่จะบริหารจัดการให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่อไปอีกอย่างหนึ่งค่ะท่านนายกคะที่เราจะเห็นภาพของอบจ.ในการลงพื้นที่ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อลงไปตรวจคัดกรองเชิงรุกกับพื้นที่เสี่ยงต่างๆอย่างต่อเนื่องเลยภารกิจบทบาทตรงนี้เนี่ยเป็นการทำงานของอบจ.ที่บอกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ขอบคุณที่ถามคำถามนี้ครับผมเอง ได้มีทีมงานที่เรียกว่าทีมภูเก็ตหยัดได้นะครับ ทีมงานนี้ เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมัยนั้นผมยังไม่ได้เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดผมเป็นผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขนนทบุรีอยู่กับท่านสาธิตปิตุเตชะนะครับได้เห็นการเกิดโควิด สิบเก้า ระลอกแรกนะครับเราเองก็เพิ่งเพิ่งรับรู้รับทราบเป็นเรื่องของอุบัติโรคอุบัติใหม่นะครับ ก็คิดยังไงได้มีการช่วยเหลือดูแลประชาชน การตัดวงจรของเชื้อเหล่านี้ได้ก็คิดว่ามีอยู่ หนึ่งอย่างซึ่งเป็นการป้องกันนะครับเวลาเชื้อโรค เวลาเกิด ผู้ที่อยู่ในไทม์ไลน์ก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้เพื่อจะสร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ช่วยตัดวงจรการ กระจายที่เรียกว่า super spreader ของโควิด สิบเก้า นั้นได้ไปท้องที่ต่างๆนั้นก็ผมก็มีทีมงานเป็น คนที่เป็นจิตอาสานะครับแล้วอยากจะกลับเรียนพี่น้องประชาชนว่าไม่ได้ใช้งบประมาณเงินแผ่นดินเลยแม้กระทั่งบาทเดียวนะครับทำกันด้วยหัวใจ ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันทำ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพื่อที่จะฆ่าเชื้อแล้วก็เพื่อจะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้เองเราไม่ต้องไปบอกหมายเลขโทรศัพท์เลยครับเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดพ่นฆ่าเชื้อ ชาวบ้านพี่น้องประชาชนโรงเรียนวัดมัสยิดรู้เบอร์โทรแล้วครับว่าเวลาเกิดเรื่องอย่างนี้จะต้องทำอย่างไรนะครับ ส่วนทีมงานนั้น ทำกันด้วยหัวใจครับ ไปกันด้วยความตั้งใจเพื่ออยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความสุขแล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับการฆ่าเชื้อ พื้นที่ต่างๆเพื่อมีความสบายใจบางพื้นที่อยากจะกราบเรียนว่าเข้าไปแล้วพังงะเลยครับมีทั้ง สิ่งที่สกปรกโสโครกซึ่ง ไม่บอกพื้นที่ไหนนะครับแต่ว่านั่นหมายความว่าคนที่ติดโควิดเนี่ยไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้เขาทั้งกินทั้งถ่ายทั้งอะไรต่ออะไรเนี่ยอยู่ในห้องเล็กๆอย่างนี้ก็มีทีมงานเนี่ยก็เป็นทีมงานหน้าด่านซึ่งเข้าไปร่วมกับทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับได้นำตัวออกไปพอนำตัวออกไปแล้วก็ในห้องนี่โอ้โหก็พังงะเลยครับเพราะว่าชาวบ้าน บริเวณนั้นที่คนไหนที่ติดโควิดเนี่ยเขารังเกียจเขาไม่ออกไปข้างนอกเลยครับจะต้องกิน อยู่ในห้องนั้นอย่างเดียวในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆอันนี้ก็เล่าประเด็นนี้ให้ฟัง บางคน ถึง ขั้นเนี่ยกราบแล้วกราบขอบพระคุณคนที่ไปฉีดฆ่าเชื้อให้เขาถือว่าเขาได้เห็นแล้วว่าการทำงานของทีมงานนี้หามรุ่งหามค่ำนะครับแม้กระทั่ง ศูนย์ฉีด วัคซีนเนี่ยขณะนี้เนี่ยหลังจากการฉีดวัคซีนเสร็จเนี่ยก็จะมีทีมงานพวกนี้เข้าไปพ่นฆ่าเชื้อตามเก้าอี้พื้นอะไรต่างๆเนี่ย ให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อเราเป็นการป้องกันดีกว่ารักษาครับ
ค่ะผู้ฟังคุณผู้ชมคะนี่คือบทบาทในหน้าที่ในตำแหน่งของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและอีกหนึ่งบทบาทคือบทบาทที่อยู่กับวงการการเมืองและเป็นพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตที่เดินควบคู่กันไปเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดภูเก็ตนั้นอยู่อย่างมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีทิ้งท้ายค่ะท่านนายกคะ จากที่ทำมาตั้งแต่ก่อนรับตำแหน่ง ทำมาอยู่ระหว่างการรับตำแหน่งในช่วงนี้ต่อไปท่านวางแผนที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยังไงบ้างคะ
ผมเองอยากกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าเรามีทั้งหมดสามโครงการใหญ่ๆนะครับโครงการช่วยเหลือสินค้าราคาพิเศษนั้นเราทำไปเสร็จเรียบร้อยเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมานะครับวันเสาร์ที่สิบสองนี้ครับเราเองทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับ มอบข้าวสาร สองหมื่นสี่พัน กิโล ไข่หนึ่งแสนฟองนะครับเพื่อจะนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนผมเองจะไม่แจกจ่ายตามจุดแล้วครับเราจะเอารถเนี่ยไปส่งให้ตามบ้านนะครับนั่นนั่นหมายความว่าในหนึ่งแสนฟองนั้นผมเองคิดว่าจะรวบรวมพรรคพวกเพื่อนฝูงจะซื้ออีก สองหมื่น ฟองให้ได้เป็นแสนสองหมื่นฟองแล้วก็จากข้าวยี่สิบสี่กิโลเนี่ยจะทำเป็นคนละสองกิโลนั่นหมายความว่าจะได้ หนึ่งหมื่นสองพัน คน ผมเองจะเอา ข้าวเนี่ย ไปแจกพี่น้องประชาชนคนละสองกิโลแล้วก็ไข่อีกสิบฟองเพื่อจะให้ครบเป็นแพ็กเกจ จาก หนึ่งแสน บวกเงินของตัวเองอีก สองหมื่น ใส่เข้าไปเป็น แสนสองหมื่น ฟองแล้วก็ข้าวเนี่ยยี่สิบสี่ตันหรือ สองหมื่นสี่พัน กิโล ที่ได้รับมาเป็นถุงละกิโลกิโลนั้นก็จะ ให้ขับรถเนี่ยไปแจกถึงมือพี่น้องประชาชนคนที่ลำบากนะครับต้องยอมรับว่าคนที่ลำบากนะครับ ส่วนที่สามครับเรื่องของถุงยางชีพผมคิดว่าหลังวันที่สิบห้า มิถุนายนนี้ทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้จัดซื้อจัดจ้างถุงยางชีพให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปเพื่อไปมอบให้กับท้องถิ่นต่างๆนั่นหมายความว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนำโดยผมเรวัติ อารีรอบจะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
ค่ะ และก็อยากจะให้ท่านปิดท้ายฝากถึงพี่น้องประชาชนในการปฏิบัติตัวดำเนินชีวิตในช่วงวิกฤตโควิดที่ยังไม่หมดไปในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
หนึ่งผมให้กำลังใจทุกท่านครับว่า โควิด สิบเก้า นั้น เป็นทั่วทั้งโลก แล้วก็ของประเทศไทยเราก็เป็นเกือบทุกจังหวัด แล้วก็ให้กำลังใจพี่น้องประชาชนเราต้องสู้ต่อไป ส่วนการใช้ชีวิตนั้นเราจะไม่ประมาทครับออกจากบ้านทุกครั้งอย่าลืมหน้ากาก ใส่เป็นการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ได้อย่างดีครับ
ท่านได้กล่าวถึงความมั่นใจที่จะเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนหรือป้องกันการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า ที่เชื่อมั่นว่าภายในปีนี้อาจจะยังไม่จบสิ้นแต่พี่น้องประชาชนตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตท่านเรวัติ อารีรอบทางรายการสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์ในช่วงคุยสบายได้ประเด็นทางทีมข่าวสวทภูเก็ตนะคะต้องลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ